อ่ะ แรงจัดครับ อ๋อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาดู เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่นสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นใหม่ล่าสุดของโกเบนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมกันเยอะเลย สำหรับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ รถใหม่ป้ายแดงครับคันนี้ไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วน่าจะประมาณสัก พันแล้วมั้ง น่าจะพันนิดๆครับ อยู่กับทีมงานเสียต้น ป๋าไทยนะครับหรือว่าต้นไทยเจริญนั่นเอง ชมรมคนรักฮีโน่เมกาครับโอ้เทเลอร์ยังหล่อเลยจอดอยู่ไกลๆ ตอนนี้ดูแลรถดีมากครับแมคโคร ขับเองเลยครับ ลอกนาครับบางๆครับผมเต็มแล้วครับ <laughs> รถใหม่ครับวันนี้รถใหม่ แปด อี ครับ โอ้มีฟูโซ่มาด้วย โอ้ หก เอ็ม หกศูนย์ ตัวนี้ อ่าเดี๋ยวมาชมความงดงามของเจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบรุ่นสิบเอ็ดดูหน่อยครับ หลังจากที่พาไปชมซูมิโตโมมาแล้วนะครับ แหมรูปทรงนี่เอาเรื่องครับ อู้น่าจะเปลี่ยนฟันมาใหม่หรือเปล่านี่เสียต้น สวยงามตามท้องเรื่อง อู้เร็วเหมือนกันครับเนี่ย อู้ แต่ลอกบางๆครับ ตัวนี้ก็โกเบครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือเขาต้องมีไฟท้ายครับ อืม โอ้ ตัวนี้เป็น carrier สองตัวด้วย ซูมิโตโมน่าจะเป็น carrier ตัวเดียวครับ ตัวนี้ใช้เครื่องตัวเดียวกันนะครับ กับซูมิโตโมช่วงนี้วางมาบล็อกเดียวกันเลย ซี เจ เจ ครับ แต่ตัวนี้ใช้เป็น เค เจ็ด วี เออ ตัวนี้ เค ห้า วี ครับ ซูมิโตโมจะเป็น เค เจ็ด วี แล้ว แต่รูปทรง แหม คล้ายๆกันเลยครับ รูปทรงนี้คล้ายกันครับ โอ้ โอ้ เท่าแก่อ้อยครับ เท่าแก่นนท์ <laughs> ไอ้หนุ่มของหวาน โอ้ มีแต่หอนๆเลยวะ อ่า โอ้ หุ่นกันหุ่นกับปู้ปู้เหมือนกันล่ะ น่าจะไปเปิดหน้าใหม่หรือเปล่า ตั้งลำใหม่ครับ โอ้ เจ้านี้ขับรถนี่ดูครับ <laughs> โอ้ นิ่มนวล จะนิ่มไปไหนเนี่ย โอ้ แข็งครับ โอ้ บิดเลย โอ้ โอ้ ไม่ยอมบิดนะครับ นี่เขาจะแบบนี้ครับ นี่ ถามว่าดูแลรถดีๆ มันก็อยู่กับเราได้นานครับรถนี่ ร้อยสี่สิบรุ่นสิบเอ็ด ตอนนี้แม่ คนหันมาใช้ตัวนี้เยอะเหมือนกันครับ เออ ไปทางไหนนี่ โอ้ จิ้มดู มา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  น่าจะไปเปิดหน้ามาอยู่ทางนี้ครับ โอ้ นิ่มมากเลยอะ ไปเดี๋ยวไปดูตอนเขาตักดินกันครับ โอ้ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วครับ เกือบ สองพัน ชั่วโมงแล้วครับ ป๊าด สี่สองพัน ชั่วโมงเลยตัวนี้ ดูรถ สองพัน ชั่วโมงครับ <laughs> ท้ายไม่มีรอยเลยนะครับ แม่ เฟรมเฟิร์มนี่สีเดิมเป๊ะหมดเลย ดูแลรถดีมากครับ ดูแลรถได้ดีมาก จะสองพันชั่วโมงแล้วหนึ่งพันแปดร้อยชั่วโมง ถ้าดูแลได้อย่างนี้นี่ไม่ต้องห่วงครับใช้กันยาวๆพี่น้อง ไม่ต้องย่าน เฮ้ยที่ไปลองได้หลายจัด อ่ะโกยเอาตรงนี้แล้ว เริ่มจะเปียกแล้ว เออ นี่ก็จะเป็นรถ อ่ารถบริษัทครับรถเสียต้นเอง ร็อกกี้ เจ้านี้เขาจะไม่ค่อยวูบวาบเท่าไหร่ครับ เขาจะไปเรื่อยๆนิ่มๆครับ กำลังเป็นที่นิยมเหมือนกันครับ ร้อยสี่สิบรุ่นสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยชั่วโมง สวยดีครับ โอ้โหเมื่อกี้นี่ ยังไม่มีเสียงอะไรเลยครับ ดูนะครับ โอ้ นิ่มจัด ฟิตเปี้ยครับเมื่อกี้นี่ ดูแลดีไม่ต้องห่วงครับรถบ้านนี้ โอ้ยมีแต่เฟี้ยงเลยลูกพี่ มีแต่ฟางเลย โอ้จิ้มดูครับ <laughs> น่าจะเป็นจอมปลวกเก่านะตรงนี้ดินขาวๆ เกาครับ แม่ถ้าเอาซูมิโตโม่นะครับ ลองมาทำสีฟ้านี่ โอ้ ผมว่าหลงกันเลยแหละนี่ ดูชุดหัวเก๋ง แล้วก็ตัวบอดี้รถนี่ผมว่าคล้ายกันเลยนะ ถ้าทำสีฟ้านี่หลงกันพี่น้อง ช่วงนี้งานดินกำลังเยอะครับ เสียต้นบอกงานล้นมือแล้วตอนนี้ จะทำไม่ทัน <laughs> โลกบางๆครับ โอ้ปลาดุนมาแล้ว น่าจะวิ่งกันอยู่ห้าหกคันครับประมาณนี้ จะเอาไล่ใดกันแท้เนี่ยเอาหันไปหันมาอยู่ วัดระยะวัดระยะ โอ้นอมเมื่อนี่ โอ้ ลองที ผู้ขับรถนี่นิ่มจัดครับ พามาชมความสวยงามครับของ Go Go เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบขีดสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นถือว่าเป็นคันแรก ของล็อตเมืองไทยเลยก็ว่าได้ช่วงนั้นออกมานะ จะเป็นคันที่สองน่าจะลงทางภาคใต้ครับช่วงนั้น คันนี้เข้าฤดูกาลที่ สองน่าจะเข้าฤดูกาลที่สองแล้วครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับ เอา เอามาดูรถกันต่อครับ <laughs> เหมือนฝนทำท่าจะมาครับแบบไหนนี่ พายุเข้าบ่ โอ้ หน้าดินสวยๆครับฝั่งนี้โอ้ย มีฟางเยอะเหลือเกิน ไม่ได้เผาครับ ว่าที ไว้นี่ขาแรงยังเลย เอามาดูอีกสักคันครับ เจ้านี้เขาไม่ค่อยขับรถให้มันเร็วเท่าไหร่ เขาจะอาศัยแบบนิ่มๆครับ รักรถมากครับเจ้านี้ ว่าจะเป็นการย้ายการอะไรนี่จะไม่ให้ขูดขีดกิ่งไม้เลยนะ ไหวนี่มันจวดแต่ว่า ดูแลดีมากครับสะอาดเอี่ยมเลยรถเขานี่ เหลี่ยมม่องๆครับ อาจารย์สนเจ้าเบิ้งไว้เนี่ยอาจารย์สน เอ้ยอืดดืดอาลาดไรเจ้าอ่ะ เออ เบิ้งเบิ้งนี่รถเขานี่พันแปดร้อยชั่วโมงเลยนี่เจ้าเบิ้ง มีตาวะเจ้าอ่ะ รถยานสนเพิ่งได้หนึ่งพันชั่วโมงครับ <laughs> อันนี้เขาสี่สองพันล่ะ เบิ้งรถเขาสี่สองพันนี่เบิ้ง เออ แจ่มเลย เมกาครับอีกคันหนึ่งเอา ปิดท้ายเจ้าเมกาสีม่วงนี้แล้วกัน คันนี้ฤดูกาลแรกครับ แปด อี แปด อี สะอาดมากครับรถเขานี่ สะอาดเอี่ยมเลย ยัง <laughs> แบบไหนดิ มีแต่ฟางครับ เดี๋ยวจะปิดท้ายคันนี้แล้วครับ ฮะก็ เอาประมาณนี้แหละเนาะพามาชมความสวยงามครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ